เดินไปตามทางหนูจะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ไม่มีใครสนใจว่าหนูเป็นใคร มันก็ เวลาเราคุยแลกเปลี่ยนมุมมอง มันก็จะไม่มีกำแพงหรืออะไรสักอย่างจากคนอื่นแล้วก็จากเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ไปอยู่มาเพื่อนเขารู้ไหมฮะว่านี่คือเก้าสุภัสรา
รู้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 ค่ะ
ต้องรู้แหละ follow 10 ล้าน
แต่เขาไม่ได้สนใจไงเขาก็ขอไอจีเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ค่อยอยากให้เท่าไหร่แต่พอให้ไปเขาก็งงว่าแบบ
เออ
เออ follow 10 ล้านเธอเป็นคน
Who are you
เออไปอยู่
เออ
Who are you หรอเป็นอะไรหนูก็เลยแบบบอกว่าอ๋อประเทศไทย ประชากรมันเยอะ
โอ้
อ๋อว่าเป็นดารา
อย่างนั้นเองทอมไม่
ไม่มีอะไรเป็นปกติคนก็ follow เยอะอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วเขาไม่ถามว่าเอ้ยเธอแบบเป็นอะไรที่นู่นคนดังอะไรอย่างงี้มีไหม
ก็บอกว่าก็ทำงานแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยเป็น actress อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
แล้วทุกวันนี้เพื่อนรู้ยัง
เพื่อนรู้เพื่อนรู้ค่ะแต่ว่าคือหนูว่ามันดีเพราะว่าเหมือนเราไปต่างชาติเขาก็ไม่ได้แบบอะไรเออแบบนั้นอะไรอย่าง
ไม่คิดเออขนาด
แล้ว1 เดือนที่นู่นมีหนุ่มๆเข้ามาจีบไหมฮะฝรั่ง
เงี้ยค่ะ
ทำไมเธอชะงักเดี๋ยวก่อนสุภัสราทำไมเธอชะงัก
มี
โอ้
เป็นไงแนวได้สารต่อไหม
ก็คุยนิดหน่อยค่ะ
โอ้ยอายอ่ะจะไม่คุยต่อไหมนิดหน่อยได้คุยต่อไหม
ฝึกภาษาหรือฝึกอะไร
คุยนิดหน่อยแต่ว่ามันไกลมากอะไรอย่างเงี้ย
หรือมือหมอดูที่ไหนทักว่าเธอต้องเดินทางไกลถึงจะมีคนมาคุยก็เลยไป
ไม่มีไม่มีเลยค่ะก็ยังแบบก็เหมือนคุยกันแบบเหมือน keep in touch เฉยๆอะค่ะว่าแบบเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เขา